สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแคปหน้าจอนะครับ มีทั้งหมด สาม วิธีง่ายๆนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ เราจะไปที่ปุ่มนะครับ ไปที่อุปกรณ์ครับ ไปที่อื่นๆ แล้วก็ไปที่ถ่ายภาพหน้าจอนะครับ วิธีที่สองนะครับ เราจะใช้ Siri ในการแคปหน้าจอนะครับ หวัดดี Siri แคปหน้าจอ วิธีที่สองนี่เป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายมากนะครับ แล้วก็จะมีวิธีที่สาม วิธีที่สามเราจะเคาะด้านหลังของ iPhone นะครับ การเคาะด้านหลังเราจะต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ ก็คือไปที่การตั้งค่า ไปที่การช่วยการเข้าถึงนะครับ ไปที่สัมผัส แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุดนะครับ แตะด้านหลังนะครับ แล้วก็เลือกมันมีแตะสามครั้งและสองครั้งนะครับ เราเลือกแตะสองครั้ง แล้วก็จะมีหมวดให้เลือกนะครับ ว่าเราต้องการจะถ่ายภาพหน้าจอหรือต้องการอื่นๆ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ในส่วนนี้ ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการแตะด้านหลังสองครั้งในการแคปหน้าจอนะครับ
เพิ่มเติมนะครับ การตั้งค่าเคาะด้านหลังสองครั้งหรือสามครั้งนะครับ กรณีที่เราใส่เคสหนาเกินไปก็อาจจะมีผลในเรื่องของการเคาะนะครับ อาจจะเคาะยาก หรือถ้าเป็นเคสบางก็จะเคาะง่ายนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ